Come on over if you wanna have a good time. No more playing around, but now's the time to cross the line. Show me what's inside that soul, I'll let you feel mine. Come on, let's let our mind and bodies intertwine. You don't need to fall to the call, cause they said so. You don't need to fall to the call, cause they said so. You don't need to fall to the call, cause they said so. You don't need to fall to the call, cause they said so. Come on over if you wanna have a good time. No more playing around, but now's the time to cross the line. Show me what's inside that soul, I'll let you feel mine. Come on, let's let our mind and bodies intertwine. Come on over if you wanna have a good time.
ครับ สวัสดีครับ ผมพิเชษสมบัติผู้จัดการฝ่ายขายจากโตโยต้านครธนสาขาเทพารักษ์นะครับ ผมก็พบกันในช่วงเรียกได้ว่าเป็นหน้าร้อนของบ้านเราครับ ในช่วงเทศกาลสงกรานต์ก็เลยต้องมีการใส่เสื้อแบบในแนวสบายๆในเข้ากับช่วงเทศกาลสงกรานต์ในช่วงที่ร้อนๆนะครับ แต่เราก็ต้องมาดูกันว่าเราจะมีโปรโมชั่นแบบร้อนๆให้ลูกค้าได้แค่ไหนครับผมโปรโมชั่นที่เรียกว่า แต่งรถพร้อมให้ลูกค้านะครับ ขับไปเที่ยวสงกรานต์แบบหล่อๆเท่ๆ หรือว่าขับไปไหนเนี่ย ใครๆก็ต้องมองรถคันนี้ครับว่ามันมีความเท่สะดุดตาแล้วก็มีความเรียกว่าหล่อในตัวของมันเองนะครับ ตรงนี้เรามาดูกันว่าปกติเนี่ยผมก็จะแต่งรถในสไตล์ จี อาร์ Sport แต่คันนี้ลูกค้าว่าอยาก อยากได้ชุดแต่งครับผมก็เลยจัดให้เลยนะครับ ในชุดแต่งของเราเนี่ยเราจะเรียกว่าเป็นรุ่นอ่า PACER แล้วกันนะครับ ก็คือเป็นชุดแต่ง แบบใหม่ที่นำมาเสนอให้กับลูกค้า ซึ่งแนวทางการแต่งครับก็คือจะมีการ mix กับชุดของไอตัวครอบไฟตัดหมอก จี อาร์ Sport อ่ะเข้ามาด้วยนะครับสำหรับคันที่อยู่หน้าผมก็คือนะครับจะเป็นรุ่นนะครับ Fortuner สองจุดสี่ Legender นะครับขับเคลื่อนอ่าสองล้อนะครับผม ก็เป็นตัวเรียกว่าเครื่องยนต์สองพันสี่ตัวรองท็อปนะครับผมถ้าถ้าตัวท็อปก็คือจะเป็นตัว สองจุดแปด นะครับผมตรงนี้ในในในซีรีส์ Legender นะครับผมอ่าเรามาดูกันว่าคันนี้อ่ามีการอัปเกรดอุปกรณ์อะไรนะครับแต่งอะไรเข้าไปทำให้มีความหรูหราเพิ่มขึ้นมานะครับอย่างแรกก็คือเป็นชุดสเกิร์ตหน้านะครับผมสเกิร์ตหน้าอ่าเป็นรุ่นของรุ่นซุปอ่า Pacer นะครับผมดีไซน์ก็คือใช้โทนนะครับ metallic นะครับผมคาดระหว่างอ่าหน้าซ้ายไปขวานะครับคือเต็มชุดสเกิร์ตนะครับมันจะทำให้รถเนี่ยดูมีความกว้างขึ้นนะครับผมแล้วก็ตัว ชุดชายล่างนะครับดีไซน์ก็คือคล้ายๆ diffuser ของ จี อาร์ นะครับตัดแดงนะครับ อ่าเรียกว่าเป็นสีดำเงานะครับผมสีดำเงาก็คือมันจะ matching กับตัวของอ่าตัวปีกของการช่องลมของตัว Legender นะครับทำให้ดีไซน์ออกมาเนี่ยมันมีความสวยงามลงตัวนะครับผมเรียกว่าเวลามองเนี่ยมันจะเด่นสะดุดตาว่าโอ้รถรุ่นนี้แต่งชุดแต่งแบบนี้มีความเรียกว่าเท่ขึ้นมานะครับผมตรงนี้นะครับผมส่วนอุปกรณ์มาตรฐานมาจากโรงงานก็โลโก้แก้วมีอยู่แล้วนะผมไฟหน้าก็คือจะเป็นแบบก้างปลา Legender แล้วก็อย่างที่ผมพูดแนะนำเมื่อกี้ก็คือจะมีตัวกรอบไฟตัดหมอก จี อาร์ อัปเกรดเพิ่มขึ้นมาทำให้รถคันนี้ผสมผสานในการแต่งนะครับได้อย่างลงตัวเรียกว่ามองไปเนี่ยยังไงสะดุดตาแน่นอนนะครับผมสำหรับด้านหน้านะครับผมด้านข้างเราดูด้านข้างกันต่อนะครับผม นะครับด้านข้างเรา ตัวนี้นะครับก็คือจะมีการติดตั้งนะครับเพิ่มความเท่บุกบึกบึนของตัวรถนะครับผมเรียกว่าผสมผสานกันขึ้นมานะครับจะเป็นตัวกาบประตูนะครับผมกาบประตูนะครับแฝงด้วยความหรูหราพรีเมียมก็คือจะมีคิ้วนะครับคิ้วโครเมียมขึ้นมาทำให้รถนะครับดูเด่นนะครับเวลามองจากด้านข้างเนี่ยมันจะเป็นจุดที่เรียกว่าจุดรวมสายตานะครับเวลามองปั๊บจะสะดุดที่ตัวโครเมียมเลยทำให้รถแต่ว่ามองมองยังไงก็ทำให้รถเราหล่อขึ้นเท่ขึ้นนะครับอีกอย่างหนึ่งครับเพิ่มความหรูหราของตัวรถนะครับผมอัปเกรดขึ้นมาอีกคลาสหนึ่งก็เป็นครอบบันไดนะครับครอบบันไดสีเดียวกับตัวรถนะครับผมแล้วก็คิ้วเรียกว่ามีขอบโครเมียมนะครับผมขอบโครเมียมนะครับเพิ่มเรียกว่าความมีระดับให้กับรถของเราอีกนะครับผมก็คือมันจะ matching กับตัวนะครับไล่ตั้งแต่ตัวคิ้วบันไดคิ้วตัวกันกระแทกนะครับแล้วก็มือดึงนะครับไล่มาจนถึงตัวขอบกระจกนะครับเป็นโครเมียมหมดนะครับมันจะทำให้รถเนี่ยคือตัวโครเมียมเนี่ยมันจะทำให้มุมมองรถมันมีความหรูหราขึ้นนะครับผมตรงนี้ นะครับด้านข้างเราชมกันแล้วนะครับมาดูด้านหลังด้านหลังก็ชุดสเกิร์ตหลังนะครับผมก็ เป็นแนวสปอร์ตเรียบหรูนะครับผมอ่าสีเดียวกับตัวรถนะครับอ่า มุมนะครับมุมจะเป็นสีดำเงาแล้วก็ตัว อ่า นะครับเหมือนมันจะเป็นเหมือนคล้ายๆว่า อธิบายยังไง <laughs> จะเป็นตัวดีไซน์ของเขาแล้วกันนะครับดีไซน์เขาทำให้มัน มองข้างหลังเหมือนรถสปอร์ตนะครับเหมือนรถอ่าอย่างรถ หรูราคาแพงที่เวลาการแต่งแบบสปอร์ตจะมีตัวคล้ายๆตะข่ายแล้วกันนะครับทำให้มัน มันเป็นจุด จุดจุดมองที่ทำให้รถมีความโดดเด่นมากขึ้นนะครับผมแล้วก็สีเมทัลลิกนะครับก็คือ มันมันก็ทำให้รถเนี่ย เรียกว่า มีความสวยงามลงตัวแล้วกันนะครับ มองแบบสวยบางทีมันก็อธิบายไม่ถูกว่ามันสวยยังไงนะครับแต่ว่ามันคืออย่างที่บอกว่าถ้าลูกค้าเห็นน่ะมันมันจะทำให้เราอ่ะ มีความรู้สึกชอบรถคันนี้ขึ้นมาเลยทันทีนะครับผมอ่ะคันนี้ก็เรียกว่าแต่งแบบ ได้ทั้งความเรียบหรูความสปอร์ตในคันเดียวกันนะครับ ขับไปไหนใครๆก็มองนะครับผมอ่า นะครับส่วนตัวรถนะครับอย่างที่ผมบอกว่าตัวนี้เราแต่งจากตัว สองจุดสี่ Legender นะครับผม ราคาปัจจุบันก็นะครับถ้าเป็นยูโรโฟร์ก็ หนึ่งล้านหกแสนสามหมื่นแปดพัน นะครับถ้ายูโรห้าก็ปรับขึ้นอีก สองหมื่นห้าพัน นะครับผมอ่า ความหรูหราของห้องโดยสารของ Legender ก็คือจะเป็นโทนดำ ดำแดงนะครับผมพร้อมไฟ อ่า Ambient Light ที่แผงประตู นะครับผมนะครับ ให้ความพรีเมียมหรูหราเวลาขับขี่นะครับผมแล้วก็อัปเกรดอุปกรณ์ใหม่ก็คือ Apple CarPlay Android Auto แบบไร้สายนะครับก็คือแล้วก็พร้อมอ่าตัววัดลมยาง ที พี เอ็ม เอส นะครับติดตั้งขึ้นมาในรุ่นอ่าตั้งแต่ปี สองพัน สองพันยี่สิบสาม เป็นต้นมานะครับผมตัวนี้ส่วนออปชันมาตรฐานอื่นๆก็เหมือนคลิปก่อนๆที่เคยรีวิวก็คือมีระบบ Safety Sense นะครับ Dynamic Radar Cruise Control นะครับตรงนี้เรียกว่าอุปกรณ์ความปลอดภัยจัดมาเต็มอยู่แล้วนะครับถุงลมนิรภัยม่านนิรภัยรอบคันครับเรื่องความปลอดภัยไม่ต้องห่วงนะครับโตโยต้าจัดให้เต็มที่อยู่แล้วนะครับ ส่วนตัวเครื่องยนต์นะครับอย่างที่ผมบอกว่าตัวนี้มันจะเป็นเครื่องยนต์ Gen สองของ เครื่องยนต์ สองพันสี่ ครับประหยัดน้ำมันก็เฉลี่ยประมาณ สิบห้าจุดสอง กิโลเมตรต่อลิตรนะครับ เพราะว่าที่ประหยัดก็คือ ควบคุมด้วย ไอ หัวฉีด ไอ เอ อาร์ ที นะครับจะเป็นกล่องควบคุมทำให้นะ การฉีดจ่ายน้ำมันแต่ละหัวฉีดแยกอิสระต่อกันนะครับทำให้ มีความละเอียดในการจ่ายน้ำมันมากขึ้นส่งผลทำให้รถประหยัดน้ำมันขึ้นอัตราเร่งดีขึ้นนะครับลดมลพิษเป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อมนะพูดง่ายๆนะครับเราดูความเท่ความหล่อของรถนะครับ <laughs> ไม่ต้องสนใจผมก็ได้ครับให้เน้นให้ดูรถนะครับตรงนี้ ก็ นะครับ เมื่อตัวนี้เราแต่งเสร็จแล้วเรามาดูโปรโมชั่นดีกว่าว่าเรามีอะไรนำเสนอให้ลูกค้าโปรโมชั่นอย่างแรกครับ ถ้าลูกค้าบอกว่าอ่าผมอยากได้รถแบบนี้ ไม่ต้องใช้เงินดาวน์ก็ได้ครับถ้าคุณสมบัติลูกค้าเข้าเกณฑ์ของไฟแนนซ์นะครับทำงานประจำมีสอ่ามีสลิปเงินเดือนอายุงานเกินสองปีขึ้นไปหรือว่าระดับผู้จัดการอย่างเงี้ยก็อายุงานหนึ่งปีขึ้นไปก็สามารถซื้อได้ครับหรือว่าลูกค้าทำอาชีพอื่นก็ครอบครองรถเกินสองปีขึ้นไปนะครับมีประวัติเครดิตที่ดีนะก็สามารถใช้แคมเปญฟรีดาวน์ได้ครับแต่อีก แบบหนึ่งถ้าลูกค้าว่าผมไม่ซีเรียสเรื่องเงินดาวน์ผมมีเงินดาวน์เต็มที่อย่างเงี้ยจัดให้นะครับเราก็มีดอกเบี้ย ศูนย์เปอร์เซ็นต์ ให้นะครับ ศูนย์เปอร์เซ็นต์ ก็สี่ปีให้นะครับถ้าลูกค้าบอกว่าไม่ซีเรียสเรื่องเงินดาวน์มีเงินดาวน์ได้อย่างเต็มที่นะครับเราจัดให้ดอกเบี้ย ศูนย์เปอร์เซ็นต์ นะครับหรือ นะครับพร้อมแต่งแบบนี้ก็ทำได้ครับแล้วแต่ว่าลูกค้าอยากได้แบบไหนก็คือดอกเบี้ยพิเศษพร้อมชุดแต่งแบบนี้ผมก็จัดให้ได้ครับเงื่อนไขก็คือคุยกันได้นะครับว่าลูกค้าอยากได้แบบไหนแคมเปญยังไงจะเอาแคมเปญดอกเบี้ย ศูนย์เปอร์เซ็นต์ หรือว่าแคมเปญดอกเบี้ยพิเศษพร้อมชุดแต่งแบบนี้ก็ได้นะครับหรือว่าเราจัดให้นะครับผมนะครับเพราะแคมเปญอย่างที่ผมบอกผม มันจะเป็นช่วงเวลาของที่โตโยต้าให้มานะครับบางทีแคมเปญอย่างที่ผมให้อาจจะแบบดอกเบี้ย ศูนย์เปอร์เซ็นต์ พร้อมกับชุดแต่งอาจจะเป็น ช่วงเวลาที่ให้ได้หรือบางช่วงก็อาจจะเป็นดอกเบี้ยพิเศษพร้อมชุดแต่งครับแล้วแต่ว่าแคมเปญโตโยต้าให้มาซึ่งเขาจะเปลี่ยนเดือนต่อเดือนนะครับก็คือถ้าลูกค้าสนใจซื้อช่วงไหนก็ขอใบเสนอราคาในช่วงเวลาที่เราตัดสินใจซื้อครับก็เสนอแคมเปญได้อย่างตรงไปตรงมานะครับว่าช่วงนี้ได้แคมเปญแบบนี้ช่วงนี้ได้แคมเปญแบบนี้ก็คือตามที่โตโยต้าเขาให้แคมเปญสนับสนุนการขายมานะครับหรือว่าถ้าเราซื้อรถ Fortuner ยังไงโปรโมชั่นที่ผมจัดให้คุ้มค่าแน่นอนครับผมส่วนเรื่องอาการบริการนะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องไฟแนนซ์หรือว่าการบริการส่งมอบรถนะครับเรามีบริการก็คือเรื่องไฟแนนซ์อ่ะเราสามารถเซ็นได้ทุกมีไฟแนนซ์บริการทุกที่ทุกจังหวัดนะครับสามารถ นัดหมายในการเซ็นได้มีบริการถึงที่นะครับแต่ว่าถ้าเกิดว่าลูกค้าไม่สะดวกนะครับเราก็สามารถยื่น สินเชื่อผ่าน ระบบออนไลน์ของไฟแนนซ์ได้ครับเราสามารถบริการได้ให้ลูกค้าในทุกทางนะครับตรงนี้ส่วนเรื่องการรับรถถ้าไม่สะดวกมานะครับก็สามารถใช้บริการรถสไลด์ไปส่งถึงหน้าบ้านได้นะครับผมก็ค่าบริการก็ เป็นราคาพิเศษให้กับลูกค้าแน่นอนครับเรื่องการบริการเรียกว่าเราบริการแบบ one stop service ลูกค้าเนี่ย ลูกค้าเนี่ยก็คือรอรับรถที่บ้านได้เลยนะครับ ไม่ว่าจะอยู่จังหวัดไหนเราก็มีบริการถึงที่นะครับ ส่วนเรื่องการเข้า service นะครับ ลูกค้าบางคนบางท่านบอกว่าเอ้ยซื้อรถที่โตโยต้านครธนเทพารักษ์เนี่ย เข้าศูนย์ต้องเข้าศูนย์ที่เทพารักษ์เลยไหม ตัวตัวเงื่อนไขการรับประกันของโตโยต้าก็คือสามารถเข้า service ได้ทุกศูนย์บริการโตโยต้าทั่วประเทศนะครับ ไม่จำกัดว่าซื้อที่ไหนต้องเข้าที่นั่นครับ นะครับมีบริการก็คือเข้าได้ทุกที่ทั่วประเทศนะเพราะโตโยต้าเขาจะมีระบบ online service นะครับ สามารถดูข้อมูลประวัติการเช็คระยะ ของรถ แล้วก็มีบริการ T-Connect ครับช่วยติดตามในการดูแลลูกค้าไม่ว่าจะเป็นเรื่องการเข้าเช็คระยะบริการหลังการขาย หรือว่าบริการช่วยเหลือฉุกเฉินนะครับ เรามีบริการครอบคลุมให้หมดครับทุกศูนย์บริการนะครับ คือโตโยต้าพัฒนารถ ให้ตอบสนองการใช้งานลูกค้าให้ลูกค้าได้ใช้อย่างมีความสุขครับ ผมก็ หาแนวทางในการแต่งรถเพื่อให้ลูกค้าได้มีรถเท่ๆกว่าคันอื่นนะครับขับไปไหนใครๆก็มองนะครับสำหรับคลิปนี้ก็คือจบแบบ ให้ดูแบบรถเท่ๆหล่อๆคันนี้แล้วกันครับ อยากได้ชุดแต่งแบบนี้ผมจัดให้ได้ทักทายกันมาเลยในในช่องทางนะครับ เดี๋ยวขึ้นให้ที่หน้าจอในข้อความนะครับว่าช่องทางในการติดต่อคือโตโยต้านครธนอยู่ช่อง YouTube โตโยต้านครธนสาขาเทพารักษ์นะครับ หรือว่า ไลน์ แอด แอสไซพิเชษนะครับหรือว่า ไม่ทันใจตอบไม่ทันใจโทรได้เลยครับ ศูนย์ แปด หก สาม สาม สี่ สี่ แปด สอง เจ็ด ผู้จัดการพิเชษยินดีดูแลบริการลูกค้าด้วยตนเองนะครับผมสำหรับคลิปนี้ก็สวัสดีครับผม